สการปู่
จะได้หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนอก บ่ถ้าอาจารย์นายปินทองหมดแหละ
ครับ <laughs>
ว่าถ้าอาจารย์นายปินทองเลยแหละ
ยื่นท้องแล้วคันออกจังซี่ปู่
แต่มีผู้ถืออยู่ไหนเขาโทรมาหาอาตมาอยู่แต่เขาเบิ่ง
ว่า
เขาเบิ่งเงินของโยมพ่อที่ถือแล้วมากแต่มาหายหนึ่งหนึ่งกับหกหกหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งหกอ่ะ
ครับ
เขาเบิ่งผิดวะ
<laughs>
ที่มันออกสี่สองอ่ะแถวท้ายแต่มาให้หนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
เขาก็ได้อยู่ที่เขาว่าเขาเบิ่งผิดผิดอันนี้นะผิดมือมันนะ
ครับ
ที่มันออกพานมาแล้วที่มันออกสี่สี่
ดวงดี
มาให้หนึ่งหนึ่งน้ำเนาะ
แสดงว่าดวงดีเนาะ
ดวงดี
โอ้ดวงดีครับเท่านั้นเราโทรมาแล้วว่าได้อยู่เราเบิ่งผิดผิดอันบางหวดแล้วมาแล้ว
เบิ่งผิด เบิ่งผิดมือ
เออเบิ่งอันผิดมือที่หวดมันออกแล้วสี่สี่สองกับหนึ่งหนึ่งอ่ะของธรรมาน่ะ
<laughs> ครับ
แล้วก็ดวงดีของเราของเราของเราอยู่แล้ววันละได้ห้าสิบบาท
โอ้
<laughs>
<laughs>
ถือว่า จะโค้งเหล็กง่ายหายได้นี่โค้งสุดท้าย
โค้งสุดท้ายบ่ปู่เรียกไง
เออมันบ่มีเวลาเนี่ยออกไปบนเขาเฮ็ดงานแล้วก็แล้วได้บัดนี้
ครับรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายปู่เสือเนาะปู่เนาะ
ฟันธงให้เลยบ่หลายตัวดอก ตัวเก่าแหละแต่เอามาเน้นตัวเก่าแต่เอามาเน้น
ฟัน
เอามาเน้นเทียกสองหาง
ตัวเก่า ตัวเก่าเอามาเน้นให้มันบ่ปู่
อืม
อ่ะ ปู่เสือเน้นย้ำโค้งสุดท้าย
เสียง เสียงเครื่องได้ยินอยู่บ่
ได้ยินอยู่ปู่ได้ยินอยู่บ่เป็นหยัง
เขาพาไม้ย่างใหญ่ให้เขาเฮ็ดอันนี้
ครับ
เขานำแต่เช้าเลี้ยงเขาเขาเสมอยังพอกับเขาให้เขาเสมอ
เออปู่ เฮ็ด
กับเขามื้อละ สามสี่ร้อยแล้วคนมาหลาย
ครับ
ดีแล้วไปจ้างเขากำแพงมันก็ขอนเททับหลังมื้อนี่แหละกำแพง
ครับ
ไปเททับหลังแล้ว ที่ได้แต่ไล่ไปให้เบิ่งที่จังไดไปตกของไฟ
ครับบ่เห็นดอกปู่บ่เห็น
อยากให้เห็นมันงามแห้งนะกำแพงศิลาแรงไหน
ผู้ถือเพชรปลอมแล้วล่ะปู่
เจอเพจปลอมแล้วปู่
จะให้ผู้ช่วยทายไหมส่งไปแบบไหนมันสิได้วะ
อ่ารัฐบาลไทยปู่เสือโค้งสุดท้ายแม่นมากๆ
เลขเลขนี้มันถือกับเลขฝันนะเด้อ
เกี่ยวกับฝันน้ำตีปู
เออฝันตั้งแต่ต่อหวดหนึ่งหกศูนย์นี่
ครับ
หนึ่งหกศูนย์ครับ เลขเป็นฟันช่วงหายซ้อนกับเก้าห้าศูนย์น่ะ สองหางนี่แหละว่าเอาหลายดอก
ตัวใดก็ปู
หนึ่งหกศูนย์กับเก้าห้าศูนย์
หนึ่งหกศูนย์ เก้าห้าศูนย์ สองตัวก็หกศูนย์กับห้าศูนย์นี่บ่ปู
เออ หาหนึ่งหกหนึ่งเอาน้ำเนี่ย
ห้าศูนย์
ห้าหนึ่งหกหนึ่ง
เท่านั้นละสี่หาง
ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง
แต่เลขติดศูนย์แน่นอนจะสมาศูนย์หยังบ่ฮู้แหละ
ศูนย์แน่นอนติปูศูนย์แปด
เออบนนี่ศูนย์ จะให้กลับแน่เด้อสู่เลขน้อยๆโตนี่
กับเนเดอร์เอฟซีนะครับสามตัวเน้นคู่ใดนี่ปู
แต่มามักทั้งสองคู่แต่แต่มามักแห้งหนึ่งหกศูนย์หรือหนึ่งหกศูนย์นี่
อ้าวหนึ่งหกศูนย์เนาะปู
ก็ถือกับเลขฝัน แต่เลขมาสองสองหางมันเล่นพอๆกันนั่นแหละ
เด่นพ่อๆกัน หาหนึ่งหกหนึ่งคือตัวกันบ่ปู
เออ เลขเลขล่างตะมาให้ไปวังหันมันไม่อย่างแน่ สองศูนย์ ศูนย์สองเจ็ด
เอา
ศูนย์เจ็ดบ่หรืออย่างแน่เบิ่งเบิ่งเห็นบ่
เขียนไว้เราอยู่ใส่ปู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 จำได้บ่บอกมาเลยปู
แต่จะเน้นแต่เน้นไปให้กับเจ็ด สี่เจ็ดเองนะเน้นไปให้วังหันกับสี่เจ็ดเองนะ
อ่าตัวเน้นสี่เกียรติกับกับหยังล่ะปูบัน
สี่เจ็ดกับแปดเจ็ดสองหางนี่แหละ
แปดเจ็ดเนาะปูล่างเอา
ล่าง แต่เน้นตัวเน้นแห้งอีกกับสี่เจ็ดเด้อ
ครับ
เน้นไปตัวเดียวเลยสี่เจ็ดอ่ะ
ครับผมโค้งสุดท้ายที่นี่ปูโค้งสุดท้ายแล้วปู
ล่าง สุดท้ายเน้นตัวหางเดียวเลยสี่เจ็ดแต่มันมีสองหางแหละ
ครับ
มันมีสี่เจ็ดสองเจ็ดจำได้แต่ตัวเน้นมันน่ะตัวบ่ได้เน้นจำบ่ได้แต่หายไปแล้ว
ครับ มีสี่เจ็ดสองเจ็ดบ่ปู
เออแล้วก็อันเว้าไว้หันล่ะ
สี่เจ็ดสองเจ็ดแล้วก็แปดเจ็ดตัวเน้นคือสี่เจ็ดกับสองเจ็ด ล่าง
แต่เบิ่งผู้ใดเบิ่งคลิปแรกเห็นที่ดอก
ครับเข้าไปเบิ่งคลิปแรกย้อนหลังปูก็ได้เด้อ
แต่แรก
เอฟ ซี นะครับ
คลิปแรกแต่มากก็เน้นให้หาศูนย์ก็ สามแปดหรือแปดสามนี่แหละสองหางเท่านั้นเองศูนย์ศูนย์สามแปดคลิปแรกให้เบิ่งอ่ะ
ครับ ครับ เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งย้อนหลังในคลิปแรกก็แล้วกันแต่ว่าคลิปนี้นี่จะเอาน้อยๆตัว
แต่ คลิปนี้เอาตัวเจ้าเน้นมันให้
ครับเอาแต่ตัวเน้นตัวโค้งสุดท้ายเลย
เลขก็เลขตัวเก้านั่นแหละ
ครับ โค้ง
เอา รวยละมื่ออื่นนี่
รวยมันบ่ปู
รวยตัวเล่าเล่นเสร็จแล้ว
ครับ
เพราะนั้นยังมีคนถืออยู่จะได้โอ้
เอาบ่ แสดงว่า เอฟ ซี คนนั้นเล่าดวงดีแล้วไปเบิ่งคลิปเก่า
คลิปที่ออกผ่านออกมาแล้วมันมี หนึ่งศูนย์กับหนึ่งหนึ่งกับหกหนึ่งเนาะหนึ่งหก
ครับ
นี่มันออกสี่สองตรงสี่
ครับ
บัดมันออกหวดหนึ่งหนึ่งหวดสี่แล้วมามันก็ถึงทั้งบนทั้งล่างแล้ว
ครับ
มันมาออกหวดนี่ อ้าวขอให้ร่ำให้รวยเลยโยมพอ
ครับผมเดี๋ยวปูข้าน้อยทวนตัวเลขก่อนปู
โค้งสุดท้ายโค้งสุดท้ายได้มั่นใจดอกว่าสิได้เงินอยู่
ปูข้าน้อยสิทวนตัวเลขให้ฟังเด้อ ครับรัฐบาลไทยปู่เสือโค้งสุดท้าย สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามตัวหนึ่งหกศูนย์ เก้าห้าศูนย์ สองตัวก็หกศูนย์กับห้าศูนย์ตัวกันคือห้าหนึ่งกับหกหนึ่งถูกต้องบ่ปู
อ่า
เด่นเน้นหนักไปที่ หนึ่งหกศูนย์แล้วก็หกศูนย์เนาะปูเนาะ
อ่าหนึ่งหกศูนย์ผู้ใดมักศูนย์ทั้งหน้าก็ใช้ได้เด้อศูนย์หกหนึ่งก็ได้เด้อ
ครับหมุนเอาเนาะปูเนาะหมุน
เออหมุนเลยแต่บ่เลขคู่นี่วะมั่นใจอยู่เลย
หมุนเลย ครับ ครับ
หลักหก
เอาต่อไปต่อไปเป็นล่างเด้อปูบาดนี้
ร่างกับตัวเก่าล่ะตัวให้ไปแต่ต้นนี่แหละ
ครับ ล่างก็มี มือนี่ย้ำให้แค่สามหาง มีสี่เจ็ด สองเจ็ด แปดเจ็ด เด่นเน้นหนักไปที่สี่เจ็ดกับสองเจ็ดถูกต้องบ่ปู
อ่าถูกต้องแล้วสดจาดฟาดบึ้ม
ถูกต้องเนาะ จวดจาดฟาดบึ้มสำหรับ เอฟ ซี ยังสงสัยคลิปก่อน อ่าคลิปก่อนๆนั่นมันเป็นชุดเต็ม ก็เข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้ของปู่เสือรัฐบาลไทยนะครับผม แต่ว่าสำหรับเช้านี้มื้อนี้ย้ำโค้งสุดท้ายให้เน้นๆเนื้อๆนะครับให้น้อยๆเน้นๆนะครับ จัดหนักจัดเต็มจวดจาดฟาดบึ้มว่าซั่นปู่ว่านะครับผม
เฮ็ดเฮ็ด คลิปสุดท้ายคลิปแรกมันมีเจ็ดห้าศูนย์นำ
ครับ อยู่ในคลิปแรกอยู่อยู่เจ็ดห้าศูนย์ก็มีเนาะแต่ว่าก็มีห้าศูนย์อยู่นี่แล้วเนาะปู่เนาะ
มันมีแล้ว
นะครับถือว่าปู่มาย้ำโค้งสุดท้ายให้ก็แล้วกันมืออื่นรวยกันแม่นบ่ปู่
แต่เอามาเน้น อ่ามืออื่นจวดจาดกับฟาดบึ้ม
จวดจาดฟาดบึ้มเลยนะครับผม
เอาคืนเอาคืนเอาคืน
เอาคืนนะครับ อย่าว่าเป่าเด้อละปู่รัฐบาลไทย
บัดเว้าที่จริงเลขเป๋านี่แต่มาเฮ็ดแต่มาบ่ค่อยมักเลข
ครับ
เลขบัดมาบัดมาสองคู่สิแต่มาบ่ค่อยถือดอกแต่มาคัดถิ่มนะเลขคู่แต่มาบ่มัก
ครับผม ครับหน่อยเสี้ยนอยู่ดอกปู่สิเฮ็ดเป่า
มันมัน
ครับ
มันเฮ็ดถืออยู่แต่บ่เอาบ่เอาลงนะมันบ่มัก
ครับผม ครับเอาขอบคุณปู่หลายๆครับปู่ครับ
อ่าขอเจริญพรให้โยมเขาเบิ่งให้ พิจารณาเด้อญาติโยมมันเป็นแค่แนวทาง
ครับ
มันก็มีหลุดเขาแน่เขาแน่ธรรมดา
ครับผม
มันเขาสู่หวดก็โอ้ก็มาเทวดาตอนแล้ว
ครับผม อ่ะ
อ่าสาธุสาธุ
ขอบคุณปู่หลายๆครับปู่ครับ
อ่าสาธุให้รวยๆ
สาธุสาธุ